ผลงาน นี่คือผลสำเร็จในการสร้าง
พระเจ้าเหล่าเทวา
ทั้งยี่สิบหกชั้นฟ้า
ทั้งยี่สิบหกชั้นฟ้า
หนึ่งมหาชั้นดิน
หนึ่งมหาชั้นดิน
คือพระแม่ธรณีศรีประกายเพชร
คือพระแม่ธรณีศรีประกายเพชร
ปู่อนันตนาคราช
ปู่อนันตนาคราช
ผู้มีเก้าเศียร
ผู้มีเก้าเศียร
แม่ย่าใหญ่อุสามหานาคี
แม่ย่าใหญ่อุสามหานาคี
อัครมเหสี
อัครมเหสี
รวมถึงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
รวมทั้งปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
พญาภุชงค์นาคราช
พญาภุชงค์นาคราช
พญาสตนาคราช
พญาสัตตนาคราช
พญานาคทั้งสี่ตระกูล
พญานาคทั้งสี่ตระกูล
ผู้รักษาเรือเงินเรือคำ
ผู้รักษาเรือเงินเรือคำ
มนุษย์โลกอยู่
มนุษย์โลกอยู่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
การกระทำใดของพวกข้าพเจ้า
การกระทำใดของพวกข้าพเจ้า
ได้ผิดพลาดพลั้งเผลอต่อท่าน
ได้ผิดพลั้งพลั้งเผลอต่อท่าน
ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมสาม
ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ต่อหน้าหรือรับหลังก็ตาม
ต่อหน้าหรือรับหลังก็ตาม
เจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตาม
เจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตาม
ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตาม
ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตาม
ขอบาปอกุศลกรรมเหล่านั้น
ขอบาปอกุศลกรรมเหล่านั้น
กลายเป็นอโหสิกรรม
กลายเป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ยินดี
ยินดี
ให้อภัย
ให้อภัย
ยกโทษ
ยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้กับทุกชีวิต
ให้กับทุกชีวิต
ทุกจิตวิญญาณ
ทุกจิตวิญญาณ
ที่ได้กระทำผิดต่อข้าพเจ้า
ที่ได้กระทำผิดต่อข้าพเจ้า
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
แต่บัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปด้วยเถิ
แต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุ
ด อิมัง อิมัง
อิมัง
มิจฉาอธิฐานัง
มิจฉาทิฐานัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
ทุติยมปี
ทุติยัมปิ
ตติยมปี
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
มิจฉาอธิฐานัง
มิจฉาทิฐานัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอถอนคำอธิษฐาน
ขอถอนคำอธิษฐาน
ถอนคำสาป
ถอนคำสาป
ถอนคำแช่ง
ถอนคำแช่ง
ที่ได้ตั้งขึ้น
ที่ได้ตั้งขึ้น
ด้วยโลภะ
ด้วยโลภะ
ด้วยโทสะ
ด้วยโทสะ
ด้วยโมหะ
ด้วยโมหะ
ด้วยกิเลส
ด้วยกิเลส
ด้วยตัณหา
ด้วยตัณหา
ด้วยอุปาทาน
ด้วยอุปทาน
ด้วยมิจฉาทิฏฐิ
ด้วยมิจฉาทิฏฐิ
แต่อดีตชาติ
แต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ขอพระรัตนตรัย
ขอพระรัตนตรัย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วจักรวาล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วจักรวาล
โปรดเป็นสักขีพยาน
โปรดเป็นสักขีพยาน
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
ได้ถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น
ได้ถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น
ถอนคำสาปเหล่านั้น
ถอนคำสาปเหล่านั้น
ถอนคำแช่งเหล่านั้น
ถอนคำแช่งเหล่านั้น
ร้อยหนพันหน
ร้อยหนพันหน
หมื่นหนแสนหน
หมื่นหนแสนหน
ล้านหนโกดหน
ล้านหนโกดหน
แต่บัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปด้วยเถิ
แต่บัดนี้เป็นไปด้วยเถิด
ด เป็นผู้มีอภิญญาหกมรรคผลนิพพานเต็มเปี่ยมโดยเร็วไว้ว่าคำใดเป็นคำนั้นเพื่อให้พรท่านวินัยและญาติโยมทุกคนที่มานั่งอยู่นี่ในมื้อนี้วันนี้ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยเถิดนิพพานประโยโหตุ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ให้ท่านทั้งแล้วทำอันใดให้ย่อมสำเร็จผลทุกประการจะเริ่มต้นด้วยการสวดเสกให้ท่านทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอายุร้อยสิบเจ็ดปีเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยไม่ป่วยไม่ไข้ ได้เป็นผู้มีความสุขสมหวังมันหมานมันหมานจนถึงนิพพานไปด้วยกันโดยเร็วไวเตรียมรับเอาเต็มเต็ม นะโมเมสาพเทวานังสาภครหาจเทวานังสุริยันจะปมุนจะทัสสิภุมมาจะเทวานังวุชงลาภังบเวสติชีวะสุกรอยมหาลาภังโสโรราหูเยตุจะมหาลาภังสาภพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติลักขณาอหังวันทามิสาพทาสัพเพเทวามังปาลยานตุสาพทาเอเตนะมังกลเตเชนะสัพพะโสถีพระวันตุเต สาธุดังๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
สืบชะตาหลวงจากภาคเหนือให้ด้วย
อนุโมทามิ